ปี สองพันยี่สิบสอง เหมียวเองอะตั้งครรภ์ลูกคนที่สอง จนอายุครรภ์ได้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด สัปดาห์ค่ะ วันนั้นคือเลือดออกหนักมาก ต้องคลอดน้องคนที่สองออกมา ดูแลรักษาตัวเองหลังคลอด ก็มีภาวะตกเลือดออกมาอีก ก็เลยได้ตรวจแล้วก็ได้รู้ว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะที่สามค่ะ ความรู้สึกแรกก็คือก็ร้องไห้ก่อน เราจะตายไหม เหมียวก็ได้เข้ารับการรักษาด้วยวิธีการฉายแสง ยี่สิบแปด ครั้ง เคมีบำบัด ห้า ครั้ง แล้วก็ใส่แร่ทั้งหมด สี่ ครั้ง ทุกขั้นตอนมันทำให้ร่างกายเราอ่อนแอลงไปหมดค่ะ แล้วยิ่งขั้นตอนสุดท้ายที่เป็นขั้นตอนของการใส่แร่ มันเป็นขั้นตอนที่สุดแสนจะทรมาน ใช้เวลาการรักษาประมาณ สอง เดือนกว่าๆค่ะ ติดตามผลทุก หก เดือน ที่เหมียวเปิดเพจฉันเป็นมะเร็งปากมดลูกนะคะ ก็คือเหมียวอยากจะแชร์เรื่องราวประสบการณ์นะคะ ความรู้สึกนะตอนที่เหมียวได้เข้ารับการรักษา ให้ผู้หญิงเราเนี่ยได้ไปตรวจมันก็คือการป้องกันอย่างหนึ่งแล้ว ปัจจุบันนะคะทางสปสช.ก็ได้เปิดให้ประชาชนไปตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกฟรีนะคะ อย่ากลัวอย่าเขินอย่าอายนะคะ เพราะมะเร็งปากมดลูกเป็นหนึ่งในไม่กี่มะเร็งที่สามารถป้องกันได้ Together we can change the facts about women's health.